Storytelling เรื่องเล่าของนักเล่าเรื่อง สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเหมียวเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำศัพท์อีกคำหนึ่งซึ่งต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ เราทราบในเรื่องของวรรณกรรมวิจักษ์วรรณกรรมวิเคราะห์ วันนี้จะนำไปสู่คำศัพท์ที่ 3 คือวรรณกรรมวิจารณ์ค่ะ คำว่าวรรณกรรมวิจารณ์ถ้าจะแปลเทียบกับคำภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า literary criticism นะคะ หรือ literature criticism ก็ได้แล้วแต่จะใช้นะคะ คำว่าวิจารณ์เนี่ยเป็นคำที่เราอาจจะ ใช้บ่อยนะคะ แต่ว่า เราไม่รู้ความหมายมันโดยลึกซึ้ง เพราะว่าจริงๆแล้วการวิจารณ์เป็นวัฒนธรรม ของคนไทย เหมียวไม่กล้าการันตีว่าเป็นวัฒนธรรมของคนทั้งโลกหรือเปล่า แต่คนไทยหรือแม้แต่เราท่านๆเองทุกคนนะคะ เหมียวเองหรือผู้ฟังก็น่าจะเป็นคนที่ชอบการวิจารณ์ ไม่ว่าเราจะวิจารณ์ออกมาตรงๆด้วยคำพูด วิจารณ์ด้วยการเขียน เดี๋ยวนี้ในโซเชียลมีเดียมีเยอะนะคะ แล้วอาจจะมีวิจารณ์ในใจ เห็นอะไรแล้วก็รู้สึกชอบไม่ชอบ รู้สึกดีไม่ดี อย่างเช่น เห็นใครใส่เสื้อผ้าสักคนหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่า เขาไม่เหมาะกับเสื้อผ้าสีนี้ หรือหุ่นเขาไม่เข้ากับชุดที่ดีไซน์แบบนี้ ไม่ได้บูลลี่กันเรื่องหุ่นนะคะ แต่เราพูดถึงการวิจารณ์โดยใช้ลักษณะของการสังเกต สิ่งต่างๆนะคะ แล้วเราก็นำมาวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์จะออกมาในรูปแบบใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการวิจารณ์แค่ด้วยการคิดนะ การวิจารณ์ด้วยคำพูด หรือการวิจารณ์ด้วยการเขียนค่ะ แต่สิ่งที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันนั้น อย่างเช่นเรื่องเสื้อผ้าที่ยกตัวอย่างไป ก็เป็นการวิจารณ์ที่ เป็นในเรื่องของอารมณ์มากกว่านะคะ มากกว่าจะให้เหตุผล ยกเว้นคนที่มีความรู้ด้านศิลปะ หรือมีความรู้ด้านเสื้อผ้า ดีไซน์เสื้อผ้าต่างๆ ก็อาจจะวิจารณ์ในเรื่องของการแต่งกายได้โดยใช้ความรู้ที่เขามีอยู่ แต่สำหรับเหมียวเองหรือผู้ฟังบางคนก็อาจจะ ไม่มีความรู้ด้านเสื้อผ้าก็จะวิจารณ์โดยใช้ความชอบความไม่ชอบ หรือใช้ตรรกะอะไรบางอย่างของเราเองในการวิจารณ์สิ่งนั้นนะคะ ในการวิจารณ์วรรณกรรมก็เช่นเดียวกัน หากเราไม่มีความรู้ในเรื่องของการวิจารณ์วรรณกรรม เราก็สามารถวิจารณ์วรรณกรรมได้ โดยการบอกว่าชอบไม่ชอบดีไม่ดีอย่างไร ตามเหตุผลที่เราพอจะให้ได้ค่ะ คำว่าวิจารณ์นะคะ จึงหมายถึงการให้คำตัดสินต่อสิ่งที่เป็นศิลปกรรมหรือวรรณกรรมนะคะ โดยผู้มี ความรู้ควรเชื่อถือได้ว่ามีค่าความงามไพเราะดีอย่างไร หรือมีข้อขาดตกบกพร่องอย่างไร สังเกตว่าการให้ความหมายครั้งนี้มีการระบุว่า บอกว่าดีไม่ดีอย่างไร โดยผู้ที่มีความรู้ควรเชื่อถือได้ คำนี้ต้องใส่ในเครื่องหมายคำพูดไว้นะคะว่าผู้มีความรู้ควรเชื่อถือได้ ดังนั้นถ้าย้อนกลับไปในเรื่องของการวิจารณ์การแต่งกายเมื่อกี้ ซึ่งเหมียวก็ถือว่าการแต่งกายก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเนาะ เหมียวจะไม่ใช่ผู้ที่มีความรู้ควรเชื่อถือได้ในการวิจารณ์เสื้อผ้า และบางท่านก็อาจจะเป็นแบบเหมียวก็ได้ คือไม่ใช่ผู้มีความรู้และน่าเชื่อถือในการวิจารณ์บางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นในการวิจารณ์วรรณกรรมก็เช่นเดียวกัน เราก็จะต้องวิจารณ์วรรณกรรมโดยที่ทำให้มันดูมีเหตุผลนะคะ และเราก็จะต้องวิจารณ์แบบผู้มีความรู้ควรเชื่อถือได้ค่ะ ในการวิจารณ์วรรณกรรมเราจะต้องทำอย่างไร เราอย่าลืมกลับไปในขั้นตอนแรกของการวิจักวรรณกรรม คืออ่านมันอย่างเข้าใจก่อนว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร และวิเคราะห์องค์ประกอบของมันให้ได้ แล้วจะนำไปสู่ส่วนที่เรียกว่าการวิจารณ์ คือการพิจารณาวรรณกรรม เรื่องนั้นๆอย่างรอบคอบรอบด้านค่ะ อย่าลืมสิ่งที่เรียกว่าการตีความนะคะ และเมื่อตีความได้แล้ว การวิจารณ์ก็จะเป็นในส่วนของการแสดงความคิดเห็นอย่างลึกซึ้งต่อวรรณกรรมเรื่องนั้น เน้นว่าแสดงความคิดเห็นอย่างลึกซึ้งค่ะ ในการวิจารณ์วรรณกรรมอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องตัดสินหรือ ให้คุณค่าของวรรณกรรมเรื่องนั้นไปว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีนะคะ บางคนก็บอกว่าถ้าวิจารณ์แล้วไม่บอกว่ามันดีหรือไม่ดีแล้วจะวิจารณ์ทำไม อันนี้ก็อยู่ที่เหตุผลของแต่ละคน แต่เราก็จะต้องคิดแบบนี้นะคะว่า วรรณกรรมหนึ่งเรื่องมันคงไม่ดีไปเสียทั้งหมด และมันก็คงไม่เลวไปเสียทั้งหมด เพราะฉะนั้น นักวิจารณ์วรรณกรรมนะคะก็จึงไม่ตัดสินว่าเรื่องนั้นดีหรือไม่ดี นะคะแต่คงพูดหรืออธิบายหรือชี้แจงให้เห็นว่ามันมีส่วนดีหรือไม่ดีอย่างไรส่วนการตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี เป็นส่วนที่ผู้อ่านทุกคนสามารถตัดสินได้ด้วยตัวเองค่ะ กล่าวโดยสรุปแล้วนะคะการวิจารณ์วรรณกรรมก็คือการอ่านและตีความวรรณกรรมและให้ความคิดเห็น ต่อวรรณกรรมเรื่องนั้นอย่างลึกซึ้งโดยอาจจะ ตัดสินคุณค่าของวรรณกรรมเรื่องนั้นหรือไม่ตัดสินก็ได้ นี่คือความหมายของ วรรณกรรมวิจารณ์นะคะฝากติดตามช่องของเรานะคะ Storytelling เรื่องเล่าของนักเล่าเรื่องตอนต่อไปจะพูดถึงเรื่องอะไรกันต่อก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Storytelling เรื่องเล่าของนักเล่าเรื่อง